สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ วันนี้กลับมาบ้านสายไหมนะคะ ผมข่อยกระเซอะกระเซิงอยู่พี่น้อง ข่อยรีบไปตลาด ข่อยสิได้ถ่ายคลิปย่างไปตลาดอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ฝนตกทั้งคืน อั่น สิออกไปทำงานอยู่ร้านอาหารหั้นแหละ แต่ว่าข้อยสิย่างออกไปซื้อของยามเช้าก่อน ก่อนที่น้องเขาสิไป เห็นบ่สะออนเนาะเสียงนกร้อง เบิ่งต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวชอุ่ม สวยงาม ข้อยคิดฮอดข้อยก็อยากมา เขาชวนปึ๊บข้อยก็มาปั๊บ บ่อยากนอนอยู่ห้องคนเดียวแหม บ่ได้ยินแต่เสียงนกร้อง พบกันไปตลาดเหมือนเดิมพี่น้อง ผมทำสีมามันก็สิกระเซอะกระเซิงเนาะ ก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดจั่งใดมันเริ่มมีงอกแล้วเดะ ก็เลยเฮ็ดสีตามเขา กล้องก็สิสั่นสั่นสั่นเดะเนาะพี่น้องเนาะ ย่างฟ้าวเดะย้านบ่ทันย้านเขาไปทำงานก่อน มันไกล อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าแต่เช้า สิเว้าสู่ฟัง ก่อสิมาบ่ พอตอนแลงเนาะ เพิ่นก็เลยสิมาแวะตลาดหั้นนะ เพิ่นก็ต้องถือของหลายเนาะ เพิ่นก็เลยว่าพี่นีไปเที่ยวตลาดนำกันบ่เพิ่นว่า เพิ่นสิบอกว่าไปซื้อของช่วยเพิ่น เพิ่นก็บ่ว่านะ บังเอิญข้อยก็ย้ายห้องใหม่ข้อยเลยบ่มีบ่อนซักผ้าตากผ้าหั้นนะ บ่อนซักก็ไกลว่าซั้นซะ ข้อยก็เลยเอาเสื้อผ้ามาซัก เสื้อผ้าทำงานมันเป็นเสื้อสีขาว พี่น้องเอ้ย มาซักผัดเอากางเกงใส่ตัวหนึ่ง พอดีว่าดำหมด ดำหมดข้อยก็แช่ไว้เบิดคืน ตื่นมาตีสี่ข้อยก็มาซักไว้ ปั่นไว้ ยังดำอยู่ สิออกไปหาเบิ่งเสื้อผ้าพอได้ทำงาน สีขาวแบบนี้ แต่ว่าของเพิ่นมันก็มีโลโก้หั้นนะ ของข้อยมันขาวธรรมดา คันบ่มีก็สิแล้วไปติ ขอให้มีเถอะว่าซั้น <laughs> โอ๊ย จั่งแม่นยุ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ยินเสียงนกร้องก็เลยแบบดีใจ ถ่ายคลิปก่อนว่าซั้น พบเจอกับพี่น้องก่อนว่าซั้น ได้ยินบ่ มักเสียงนกร้องธรรมชาติ แต่งหน้าเห็นบ่ บ่ได้เขียนตา เพราะว่าเขียนบ่ไหว เหงื่อออกมันก็สิย้อยออก ซามฮอดเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ตะวันขึ้นทาง ฝนตกอากาศก็สิเย็นแหน่จักหน่อยหั้นแหละ รถบ้านเขาก็สิผ่านมาเป็นระยะระยะแหละ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ยามพี่ขี่ผ่านไปหม้องหนึ่ง ซื้อแว่นตามา น้องน้องเขาสั่งแว่นตามาให้ใส่ก็ใส่บ่ได้ดอกพี่น้องข้อยปวดตา แว่นตาแฟชั่นกันลมซื่อซื่อหั้นนะ กันแสงนำ ข้อยใส่แล้วข้อยปวดตา คันสิใส่แว่นดำเนาะมันก็บ่ได้ คันบ่แดดออกเราก็อายคนเนาะ แว่นดำตัวนั้นหั้นซื้อ อยู่ร้านตัดแว่นเขาซื้อราคาแพงแหน่ ใส่ได้บ่ปวดตา มันเป็นแว่นกันแดดเนาะ ก็สิใส่หลาย <laughs> มันบ่แม่นยามแดดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกดไลก์กดติดตาม โอ้ย เป็นจั่งบุญจั่งคุณเนาะคอมเมนต์กันทุกคลิป บางคลิปก็คนบ่ค่อยดูหลายเพราะว่าข้อยลงหั้นเน็ตมันสิหมด มันก็หมุนติ้วติ้วมันลงยากลงยากเขาก็บอกว่ามันบ่ส่ง มันบ่ส่งให้คนอื่นเบิ่งหั้นนะ เขาเรียกว่าอิหยัง โอ้ย ข้อยก็เรียกบ่เป็นภาษาพี่น้องเอ๋ย เนาะ โอเคพี่น้องเอ๋ย ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย